คุณผู้ชมครับ อย่างในเรื่องที่เราบอกกันเมื่อสักครู่นี้นะว่ายอดตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่างๆเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ลดลงเนาะ
ค่ะ
การใส่ท่อช่วยหายใจก็ดีขึ้นนะครับ มันก็สะท้อนให้เห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เองเมื่อเริ่มดีขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ในภาคของการท่องเที่ยวก็มีการฟื้นตัวกันนะฮะ
อืม
รัฐบาลเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสัญญาณการท่องเที่ยวฟื้นตัวชัดเจนแล้วนะครับ ธุรกิจนำเที่ยวจดทะเบียนใหม่เพิ่มถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าครับว่าครึ่งปีหลังเนี่ยยอดนักท่องเที่ยวต้องโตนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนั่นเองนะครับ ด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยครับว่าภาคการท่องเที่ยวได้ส่งสัญญาณการฟื้นตัวอย่างชัดเจนครับ โดย แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศมีจำนวนสะสมมากกว่า สี่ ล้านคน ขณะเดียวกันครับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้รายงานว่า เจ็ด เดือนแรกของปีนี้ มีธุรกิจนำเที่ยวและสำรองการเดินทางทะเบียนจัดตั้งธุรกิจใหม่นะครับ เก้าร้อยสี่สิบเก้า ราย ทุนจดทะเบียน เก้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อน
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ สองร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับครับ
โดยททท.คาดว่าในสิ้นปีนี้นะคะจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติรวมแล้วเนี่ยสิบล้านคนค่ะ และหากโฟกัสเฉพาะช่วงครึ่งปีหลังนะคะ นับจากวันเปิดประเทศคือเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงธันวาคมเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านคน เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สร้างรายได้อยู่ที่ สี่แสนล้านบาทค่ะ โดยมีปัจจัยสนับสนุนหลายประการนะคะ อย่างเช่นการเปิดการเที่ยวบินใหม่ หรือว่าการกลับมาเปิดเที่ยวบินที่เคยระงับการบินในช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ระบาด รวมไปถึงการผ่อนคลายมาตรการขากลับเข้าประเทศของตลาดในหลายภูมิภาคเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ปัจจัยที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัว ได้แก่การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ สงครามรัสเซียยูเครน ภาวะเงินเฟ้อทั่วโลก อาจจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวได้เช่นเดียวกันค่ะ